Cardano ADA คืออะไรทำไมผู้ก่อตั้งพูดเยอะแต่คนก็ยังแห่เทรด Cardano ADA คือแพลตฟอร์มบล็อกเชนสาธารณะที่ใช้ Proof of Stake พี โอ เอส ในการตรวจสอบและยืนยันธุรกรรมถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยชาลส์โฮสกินสันผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum ก่อนที่จะได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. ศูนย์จุดสองห้าหกศูนย์ และได้ก่อตั้งองค์กรทั้งหมด สาม องค์กรเพื่อเข้ามาพัฒนาและดูแล Cardano ได้แก่ Cardano Foundation ไอ โอ เอช เค และ Emurgo โดยมีราคาอยู่ที่ สองดอลลาร์สิบห้าเซนต์ต่อ หนึ่ง ADA เจ็ดสิบ บาท แปดสิบสอง สตางค์ต่อ หนึ่ง ADA ณ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อะไรทำให้ Cardano แตกต่างจากเหรียญอื่นๆ ผู้พัฒนากล่าวว่า Cardano เป็นบล็อกเชนเจเนอเรชันที่ สาม ที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในบล็อกเชนยุคก่อนๆ โดยประกอบด้วยความสามารถในการเพิ่มขยาย Scalability ความสามารถในการทำงานร่วมกัน Interoperability และความยั่งยืน Sustainability ผ่าน Layer Architecture โดยหากเปรียบเทียบกับบล็อกเชนยุคแรกอย่าง Bitcoin แม้ว่าจะอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างกลุ่มคนได้ แต่ก็มีข้อจำกัดในการทำธุรกรรมทางการเงินบางประเภทอีกทั้งไม่สามารถสร้างเงื่อนไขบนการทำธุรกรรมนั้นๆได้และ Ethereum ซึ่งเป็นบล็อกเชนเจเนอเรชันที่สองได้เข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการสร้างเงื่อนไขบนการทำธุรกรรมได้ เช่น Smart Contract อย่างไรก็ตาม Bitcoin และ Ethereum ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับการเพิ่มขยาย รวมถึงไม่มีระบบการกำกับดูแลที่ดีเท่าที่ควร โดยสามารถดูได้จากการเกิด fork Fork ขึ้นของ Bitcoin Cash และ Ethereum Classic Cardano ขึ้นชื่อว่าเป็น Ethereum Killer แม้ว่าการอัปเกรด London Hard Fork ของ Ethereum ทำให้ความเร็วในการทำธุรกรรมของ อี ที เอช กดอ่านข่าว Cardano ADA คืออะไรทำไมผู้ก่อตั้งพูดเยอะแต่คนก็ยังแห่เทรดต่อที่ Siamblockchain